ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ประถมอินดี้ วันนี้เรามาซ้อมแตรวงกันนะครับนะก็สมาชิกของเราก็มาครบครับผมวันนี้เจลี่มา อ่ะลิมาออมมา ชื่ออะไรวะ หญิงมาหญิงมาแอมมาเฮ้ยเมื่อคืนตัดคลิปไอ้ครัวอินดี้ ต้นคลิปบอกว่าซุปตาจะมา ไม่ได้อ่านไลน์ไม่ได้อ่านข้อความว่าซุปตามาไม่ได้ ลืม สรุปว่าในคลิปไม่มีซุปตามา <laughs> อ่ะแก้มมาแอมแนะนำไปยังวะ แนะนำแล้วนะครับ วันนี้คุณผักหวานครับผม คุณต้องเป็นไงครับ การ TikTok ของคุณมียอด follow เท่าไหร่แล้ว
ยอด follow ยังไม่ถึง2,000ค่ะ อย่าลืมไปกด follow กันนะ
อ๋อ เฮ้ย TikTok ชื่ออะไร TikTok ชื่ออะไร
ชื่อ TONG_03 ค่ะ
TONG_03 ต้องขีดเส้นใต้03นะครับ นี่ปีเตอร์มา บักพัดมา มึงตื่นยัง ไปเที่ยวไหนมา
ไปกลางมา
ไปเที่ยวการมาครับผมนี่
กาญจนาภิเษกนะ
จะไปขึ้นสะพานหรือไง พี่ตะวันมาครับผม โน่นเลยฝั่งนี้น้องจิ๋วมา ช้างมา พี่เพลงมา
ไอ้บาสมา
ไอ้บาสเอ้ย โอ้ไม้คู่ เป็นญาติกับบาสมีดคู่นะครับโอ้ไม้คู่
เออไม้คู่ไม้คู่นี่
พี่มานะครับผมพี่มาแล้วก็พี่กะ
เอาเฮ้ย
โอ้โหเตะก้านคอ
ชาบาทค่ะชาบาท
ฉาบบาทเฮ้ยเรายังไม่ได้ซ้อมเราเพิ่งเปิดคลิปเรายังไม่ได้ซ้อมฉาบบาทไม่ได้
ไม่ก็วางไว้อย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้โหสุดยอด
แพงไหม
พี่กั้งฉาบบาทครับผม แก้มเกตก็มานะครับ มีคนบอกแก้มเกตหน้าเหมือน อะไรนะวงเคลียร์แพทวงเคลียร์เดี๋ยวว่างให้แก้มเกต cover ไปหัดร้องไว้
เฮ้ยคนละ
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะวงเคลียร์หรอวงเคลียร์
ของมาเป็นสิ่งของ
วงไอยาสระผมเหรอ
วงยาสระผมเฮ้ยวงซันซิวเหรอเฮ้ย
แชมพูเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย พอแล้ว ผักหวานมาเอาเฮ้ยมาแล้วก็มาแล้ว โอเค นะครับจริงๆเราซ้อมกันเสร็จแล้วนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ เปิดคลิปปุ๊บปิดเลย ไงแจ๋ว
โอ้โหไม่ห่วง ไม่ประเด็นคือฮุกคือ A ใช่ไหม
ท่อนเอไม่ท่อนร้องนี่
ฮุกแล้วก็จบ
ไหนดี
อ๋อ ถ้าถูกคือท่อนไหนคะอ๋อว่างเปล่า ปาดาดาดา ตามเขา ครูจะให้พวกหนูเล่นถึงฮุกใช่ไหมคะ
แฟนมึงคอพับน่ะ
ก็หนูขอ
ตรงไหนเอาแฟนมึงคอพับตรงไหน
ตรงแถวๆนี้ค่ะตรงดีแถวดี
จะเหยียบแก้ว
เดี๋ยวจะตัดเพลงคุณผู้ชมตัดเพลงให้มันสั้นลง <laughs> เพลงยาวไป
แล้วอันนี้เราก็มา coda เลยหรือเปล่า
ได้ถูกต้อง
อ๋อ to coda แล้วก็ไป coda เลยแค่นี้ใช่ไหมคะ ก็คือตัดตรงนี้ออก
ไม่ต้องซ้ำไม่ต้องเล่นเครื่องหมายซ้ำอะไรเลยเล่นยาวไปยันจบเลย
เอาแค่ to coda กับ coda รอบเดียว
เดี๋ยวบอกให้เล่นอ่ะเล่นไปเลยเดี๋ยวจะบอกให้
ตามนั้นตามนั้น
รู้ไหมเอาคุยอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวกองถ้าบอกว่าห้องนู้นห้องนี้เดี๋ยวกองงง มา intro มา หนึ่ง สองหนึ่งสองสามไป จบยังไงทีนี้ดูท่านจบเลยท่านเมื่อกี้เนี่ย ไอ้กอง พอมันฮุกรอบที่สองก็เชิดไปเลย
จริงมันจบห่า
พอมันฮุกรอบที่สองก็ตีเชิดไปเลยเพราะว่าเราเล่นฮุกรอบเดียว ไม่ต้องปั๊บปั๊บปั๊บแหละเอาปั๊บปั๊บปั๊บแค่รอบแรก พอมันรอบสอง รอบสองก็เพิ่มตึกจึ๊ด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 ตึกไปเลย อ่ะจบไง ปาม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  ปามปามปาม
มันจบที่ห้า
นะ1 2 3 4 5ปั๊มปั๊มปั๊มใช่ไหมลิ อ่ะจบที่1 2 3 4 5ปั๊มปั๊มปั๊มนะครับ อ่ะแฟนมึงคอพับมาทั้งหกป๊อป1 2 3ไปแฟนมึง เล่นแค่นี้นะไม่มีเวอร์ชันอื่นแล้วนะ ไม่เอาเวอร์ชันยาวแล้วเอาเวอร์ชันนี้อย่างเดียวพอ จำไว้
นิดหน่อยพอ
อีกเที่ยวหนึ่งจะได้ไม่ลืม ไปคอพับรอบที่ 78 เล่นต่อเนื่องให้หน่อย เอาท้ายคอพับมาเข้าจักกิ้ม เอาจบจักกิ้มก่อนเด้ อะไรนะ ท่อนโคด้าเล่นมาเลย
ของคอพับเหรอคะ
ไม่เอาจบจักกิ้มให้ได้ก่อนเมื่อกี้เราค้างไว้ที่จบจักกิ้ม
ก็ท่อนฮุกอะค่ะ
ปะเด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 ปะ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 จบแค่นี้ใช่ไหม พร้อมเดเดเลยอ่ะ1 2ไป จบแค่นี้พอจบแค่นี้แล้วกองก็ส่งขึ้นเพลงอื่นไป มาเอาตูดคอพับมา ตูดคอพับมาเข้าจักกิ้ม แฟนมึงคอพับ1 2ไป ต่อเลย ถึงต้องต้องเรื่องตึงตึมแพ้ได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 ้ไม่ต้องรอไม่ต้องฟรี อ่ะเดี๋ยวเราจะจัดเซตให้เพลงตองเพลงนี้ต่อกันอยู่แล้ว อ่ะไปที่ อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย โซโล่จบมันอ่ะเอาลืมอีกแล้วอู้ยมันจะผ่านไปเมื่อกี้นี่ อ๋อแต่เดเดเด นะครับ one two three four